เคยสงสัยกันไหมคะว่างานแต่งงานเพศเดียวกันคู่แรกในโลกเป็นยังไง พวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคอะไร และสังคมยุคนั้นตอบสนองยังไง ในเดือนที่เราฉลองความรัก ความหลากหลายและสิทธิของทุกคน เราจะพาไปดู สาม เคสแต่งงานเพศเดียวกัน ที่เป็นหนึ่งในฟันเฟืองในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของความรักค่ะ ตั้งแต่พิธีแต่งงานชายชายในยุคกลางที่เต็มไปด้วยความลับและความขัดแย้ง เคสของหญิงสาวที่ปลอมตัวเป็นเจ้าบ่าวเพื่อแต่งงานในโบสถ์คาทอลิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง และคู่รักชายชายที่แสบสุดๆไปเลย โดยพวกเขาใช้แผนเปลี่ยนชื่อจนจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกกฎหมายในยุค เจ็ดสิบ อยากรู้ไหมคะว่าความรักที่กล้าหาญเหล่านี้ได้เดินผ่านกาลเวลามายังไง ถ้าอยากรู้พวกเราก็ไปกันเลยค่ะ เคสแรกในยุคกลางนะคะ ก็จะเป็นเคสของโป๊ปเบเนดิกต์ที่เก้า ที่ถูกกล่าวถึงว่าเกี่ยวข้องกับการแต่งงานชายชายในศตวรรษที่ สิบเอ็ด แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในหัวข้อที่เต็มไปด้วยความเข้าใจผิด การตีความผิดและประวัติศาสตร์ที่คลุมเครือค่ะ แต่ว่าก็มีความน่าสนใจเพราะว่าชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของเพศและอำนาจในยุคกลางค่ะ ก่อนอื่นเลย โป๊ปเบเนดิกต์ที่เก้าคือใคร เรียกเต็มๆเป็นภาษาไทยนะคะ พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่เก้า เขาครองตำแหน่งถึง สาม ครั้งในช่วงปี หนึ่งศูนย์สามสอง ถึง หนึ่งศูนย์สี่แปด โดยได้รับตำแหน่งตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบ ปี หรือว่าบางบันทึกก็บอกว่าอายุน้อยกว่านั้นอีก ซึ่งเขามีชื่อเสียงด้านการทุจริต ศีลธรรมเสื่อมและชีวิตส่วนตัวที่ฉาวโฉ่ที่สุดในบรรดาพระสันตะปาปาทั้งหมด มีการกล่าวหาว่าเขามีความสัมพันธ์รักร่วมเพศ ความสัมพันธ์นอกสมรส และแม้แต่ขายตำแหน่งพระสันตะปาปาให้กับคนอื่น แหล่งข้อมูลหลักเกี่ยวกับชีวิตของเขามาจากนักบวชร่วมสมัยอย่างเช่นเซนต์ปีเตอร์ดาเมียน ซึ่งเซนต์ปีเตอร์ดาเมียนนั้นได้เขียนจดหมายในปี หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด เพื่อประณามพระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมรักร่วมเพศ และมีการพาดพิงถึงพระสันตะปาปาบางคน รวมถึงเบเนดิกต์ที่เก้า ดาเมียนกล่าวหาว่าเขามีชีวิตแบบชายผู้ลุ่มหลงในตัณหา มีเพศสัมพันธ์ทั้งกับชายและสัตว์ สัตว์เลยเหรอ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเพียงคำกล่าวหานะคะ ซึ่งมาจากแหล่งที่มีอคติสูง เพราะฉะนั้นถ้าใครไปหาข้อมูลต่อก็ต้องอ่านอย่างระมัดระวังนะคะ ในส่วนของพิธีแต่งงานชายชาย จริงๆแล้วไม่ได้มีหลักฐานว่าพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่เก้าเคยประกอบพิธีแต่งงานชายชายอย่างเป็นทางการในฐานะทางศาสนา แต่ว่าความเข้าใจผิดนี้อาจจะมาจากหนึ่งเลยก็คือความเสื่อมทรามทางศีลธรรม เพราะว่านักประวัติศาสตร์หลายคนก็กล่าวนะคะว่าเบเนดิกต์ที่เก้าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มหลายคนในวาติกัน หรือว่าพาสหายชายมาพำนักในวาติกันอย่างเปิดเผย ซึ่งสิ่งนี้ในยุคกลางถูกมองว่าเป็นพฤติกรรมแบบแต่งงานในทางอ้อม ก็คือการอยู่ร่วมกัน มีความสัมพันธ์ มีการแสดงความเป็นเจ้าของ ข้อสองก็คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Adelphopoiesis ซึ่งบางคนเชื่อว่าพระสันตะปาปาในยุคนั้นเคยประกอบพิธี Adelphopoiesis ซึ่งเป็นพิธีสร้างพี่น้องทางจิตวิญญาณระหว่างชายสองคน นักวิชาการบางกลุ่มอย่างเช่นจอห์นบอสเวลล์ซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์จากเยลก็ตีความว่านี่อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการแต่งงานเพศเดียวกันในคริสตจักรยุคกลางค่ะ แต่ว่าการตีความของบอสเวลล์ก็ถูกโต้แย้งอย่างหนักจากนักวิชาการคนอื่นๆว่าพิธีนี้ไม่ได้มีความหมายเชิงชู้สาว อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีประเด็นอื้อฉาวอยู่ เพราะว่าในช่วงที่เบเนดิกต์ที่เก้าดำรงตำแหน่งนั้น ก็มีข่าวลือว่าเขาต้องการแต่งงานกับผู้หญิง ซึ่งมันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งพระสันตะปาปา และบางคนก็เชื่อว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์แบบไบเซ็กชวลก็ได้ สุดท้ายเขาขายตำแหน่งพระสันตะปาปาให้กับญาติของเขาเองก็คือพระสันตะปาปาเกรกอรีที่หกเพื่อเอาเงินไปแต่งงานหรือว่าใช้จ่ายตามใจของตัวเองค่ะ จุดจบก็คือเขาถูกขับออกจากตำแหน่ง แต่ก็พยายามกลับมาเป็นโป๊ปหลายครั้งนะคะ แต่ก็ล้มเหลว สุดท้ายก็คือไม่มีบันทึกแน่ชัดนะคะว่าเสียชีวิตเมื่อไหร่ ในสภาพไหน แต่ใดๆก็ตามโบสถ์คาทอลิกในภายหลังก็ยังถือว่าเบเนดิกต์ที่เก้าเป็นหนึ่งในพระสันตะปาปาที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ สรุปสั้นๆเกี่ยวกับโป๊ปเบเนดิกต์ที่เก้านะคะ ก็คือเขาไม่ได้มีพิธีแต่งงานแบบชายๆอย่างเป็นทางการอย่างที่หลายคนเชื่อกันในโลกอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเขาเป็นพระสันตะปาปาที่ใช้ชีวิตนอกกรอบศีลธรรมของศาสนาอย่างสุดโต่ง แล้วก็มีข่าวลือว่าเขามีความสัมพันธ์กับผู้ชายจำนวนมาก จนเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกตีความว่าอาจจะมีชีวิตรักเพศเดียวกันที่เปิดเผยที่สุดในยุคกลางค่ะ มาถึงเรื่องราวที่สองกันนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของหญิงสาวสองคนชื่อว่ามาร์เซล่ากราเซีย อิเบียสและเอลิซา ซานเชส โลริกาซึ่งเป็นหนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุดของการแต่งงานเพศเดียวกันในยุคก่อนที่กฎหมายหรือว่าสังคมจะยอมรับนะคะ และยังเป็นหนึ่งในเคสจริงที่บันทึกไว้ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปเลย โดยเฉพาะในบริบทของสเปนในศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปรู้จักตัวตนของเธอทั้งสองกันก่อนเลยค่ะ มาร์เซล่า กราเซีย อิเบียส เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นผู้หญิงหัวก้าวหน้า เรียนจบครูและทำงานเป็นครูในทางภาคเหนือของสเปนส่วนเอลิซา ซานเชส โลริกา เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง และเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของมาร์เซลา และกลายมาเป็นคู่รักของเธอในเวลาต่อมา ทั้งคู่พบกันในโรงเรียนฝึกครูในเมืองอาการุญยา แคว้นกาลิเซียของสเปน ซึ่งในยุคนั้นการเป็นผู้หญิงที่ได้รับการศึกษาสูงนั้นถือว่าหายากมาก ต่อมาทั้งสองก็ทำงานเป็นครูในโรงเรียนหญิงล้วน แล้วก็มีความใกล้ชิดกันมากเป็นพิเศษ มีบันทึกว่าทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกัน และมีข่าวลือว่าทั้งคู่เป็นคนรักกัน ซึ่งเริ่มสร้างความสงสัยให้กับชุมชนและเพื่อไม่ให้ถูกแยกจากกัน เอลิซาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกตะวันตกในขณะนั้น ซึ่งสิ่งที่เขาทำก็คือ การปลอมตัวเป็นผู้ชาย โดยเปลี่ยนชื่อเป็นมาริโอ ซานเชส ก็ยังคงใช้นามสกุลเดิมนะคะ เธอแต่งชุดสูท ใส่หมวกผู้ชาย และแกล้งว่าเป็นญาติห่างๆของตัวเองที่เกิดในลอนดอน เธอไปโบสถ์และขอแบปติสใหม่ เพื่อมีบัตรประชาชนในชื่อใหม่และแสดงตัวเป็นคาทอลิกชายไม่มีใครสงสัย และเธอก็ได้รับใบรับรองศาสนาคริสต์อย่างเป็นทางการในชื่อใหม่ว่า มาริโอ ในวันที่ แปด มิถุนายน ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหนึ่ง มาร์เซล่าและเอลิซาในร่างของมาริโอนะคะ เข้าพิธีแต่งงานในโบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองอากาดุนยา พิธีแต่งงานนั้นประกอบโดยบาทหลวงในโบสถ์ซานฮอร์เกโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามีข่าวลือและข้อกล่าวหาที่ว่ามาร์เซล่าได้ตั้งครรภ์จริงๆ ซึ่งบางแหล่งก็ว่าเธอตั้งครรภ์ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้ว และสิ่งนี้ถูกใช้เป็นข้ออ้างจากฝั่งเอลิซาในฐานะมาริโอว่าพวกตนจำเป็นต้องแต่งงานกันอย่างเร่งด่วน การตั้งครรภ์นี้ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับเรื่องราว และอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดไปอีกว่ามาริโอเป็นผู้ชายจริงๆ และมาร์เซล่าตั้งครรภ์กับเขาได้ ทั้งคู่ก็เลยเป็นคู่แต่งงานเพศเดียวกันคู่แรกในโลกที่มีการบันทึกทางกฎหมายและศาสนาโดยไม่รู้ตัว แต่ความลับไม่มีในโลกค่ะ หลังแต่งงานเพื่อนบ้านและคนในเมืองก็เริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเจ้าบ่าวเนี่ยดูเหมือนผู้หญิงนะ และเจ้าบ่าวก็อยู่ด้วยกันกับเจ้าสาวตั้งแต่ก่อนแต่งงานด้วย ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สื่อก็พาดหัวข่าวอย่างแรงอย่างเช่น เรื่องอื้อฉาว งานแต่งงานไร้ผู้ชาย ทางการก็เริ่มสอบสวนและตัดสินว่าการแต่งงานนี้เป็นโมฆะ ทั้งคู่ถูกตำรวจตามจับและกลายเป็นเป้าหมายของสังคมที่รุนแรง จนสุดท้ายทั้งคู่ก็หนีออกจากสเปนไปโปรตุเกสเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุม ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เปลี่ยนที่พักบ่อยครั้งอยู่ แต่สุดท้ายก็ถูกจับที่ปอร์โตอยู่ดี แต่ประชาคม lgbt และนักเคลื่อนไหวบางคนในโปรตุเกสก็ช่วยยื่นอุทธรณ์ไม่ให้ส่งตัวกลับสเปน ภายหลัง มาร์เซล่าเดินทางไปอาร์เจนตินา มีลูกและใช้ชีวิตแบบเงียบๆ ส่วนเอลิซาไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเธอใช้ชีวิตต่ออย่างไร หรือว่าเสียชีวิตเมื่อใดค่ะ เรื่องราวของทั้งคู่ถูกลืมไปนานนับศตวรรษ จนกระทั่งนักประวัติศาสตร์พบใบทะเบียนสมรสของพวกเธอในคลังเอกสารของโบสถ์สเปน และในปี สองพันห้า เรื่องของพวกเธอก็ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของขบวนการ lgbtq พลัส ในสเปน และในปี สองพันสิบเก้า ก็ยังมีภาพยนตร์ Netflix ที่ชื่อว่า Elisa y Marcela กำกับโดยอิซาเบล โคยเซต เน้นเล่าเรื่องราวของความรัก การปลอมตัว และการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ แม้จะไม่มีใครเข้าใจค่ะ สุดท้ายนี้เป็นเคสของไมเคิล แมคคอนเนลและแจ็ค เบเกอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ความหลากหลายทางเพศในสหรัฐอเมริกา และถือเป็นคู่รักเพศเดียวกันคู่แรกของโลกที่ได้รับการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายในบางมุมบางเทคนิคนะ แม้จะเกิดขึ้นนานก่อนที่สมรสเท่าเทียมจะได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในสหรัฐค่ะ มาทำความรู้จักกับพวกเขากัน แจ็ค เบเกอร์ เป็นนักเรียนกฎหมายจากมหาวิทยาลัยมินเนโซตา เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนไมเคิล แมคคอนเนล เป็นบรรณารักษ์เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เช่นกัน และเป็นคู่รักของแจ็คตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พวกเขาพบกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตั้งแต่นั้นมา เป็นหนึ่งในคู่รักเกย์ที่เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณชนเร็วที่สุดในยุคก่อนที่สิทธิเกย์จะเป็นที่พูดถึง จุดเริ่มต้นการต่อสู้ของพวกเขาอยู่ในยุค เจ็ดสิบ ยุคที่สหรัฐอเมริกายังไม่มีรัฐไหนเลยรับรองการแต่งงานของคนเพศเดียวกัน แต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทั้งคู่ได้ทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แจ็คและไมเคิลยื่นขอใบอนุญาตสมรสในรัฐมินเนโซตาค่ะ เจ้าหน้าที่แน่นอนอยู่แล้วว่าปฏิเสธคำขอ โดยเขาให้เหตุผลว่ากฎหมายสมรสนั้นหมายถึงชายกับหญิงเท่านั้น ทั้งคู่ก็เลยยื่นฟ้องร้องหน่วยงานรัฐ และขึ้นศาลเป็นคดี Baker versus Nelson ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งคดีนี้เป็นคดีสิทธิการแต่งงานเพศเดียวกันคดีแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐ ศาลรัฐมินนิโซตาแน่นอนอยู่แล้วว่าปฏิเสธคำร้องค่ะ โดยตีความว่าคำว่าการแต่งงานก็หมายถึงชายกับหญิงโดยปริยายไง เขาก็เลยยื่นอุทธรณ์ถึงศาลฎีกาสหรัฐ แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ศาลฎีกาสหรัฐก็ปฏิเสธที่จะรับฟัง โดยให้เหตุผลว่าไม่มีประเด็นทางรัฐธรรมนูญที่สำคัญเพียงพอค่ะ นี่ก็เลยกลายเป็นคำพิพากษาที่ปิดประตูการแต่งงานสำหรับเพศเดียวกันในสหรัฐไปอีกหลายทศวรรษเลยจนกระทั่งปี สองพันสิบห้า ค่ะ แต่ถึงกระนั้นแม้จะแพ้คดีแจ็คและไมเคิลก็ยังคิดนอกกรอบอย่างเหลือเชื่อ พวกเขาเดินทางไปยังเมืองแมนคาโตในรัฐมินนิโซตา และแจ็คก็เปลี่ยนชื่อตัวเองทางกฎหมายเป็นแพทลินแมคคอนเนลเพื่อให้ดูเหมือนเป็นผู้หญิง ถึงแม้เขาจะไม่ได้เปลี่ยนเพศนะคะ โดยเอกสารชื่อใหม่ ทางเจ้าหน้าที่ใน Blue Earth County ก็เลยออกใบอนุญาตแต่งงานให้ทั้งคู่โดยไม่รู้ตัว ในวันที่ สาม กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แจ็คและไมเคิลก็เลยได้จดทะเบียนสมรสจริงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถือเป็นการแต่งงานชายชายครั้งแรกของโลกที่มีทะเบียนสมรสถูกต้องทางเทคนิค แล้วถูกต้องตามกฎหมายไหมอะ หลังจากเรื่องแดงว่าแพทลินคือชาย ทางอัยการก็พยายามฟ้องร้องให้การแต่งงานเป็นโมฆะ แต่ว่า Blue Earth County ก็ไม่เคยเพิกถอนใบสมรสค่ะ มีนักกฎหมายจำนวนหนึ่งก็ได้วิเคราะห์ว่า ถึงแม้สังคมจะไม่ยอมรับ แต่ในทางกฎหมายนั้นการแต่งงานนั้นไม่เคยถูกยกเลิกค่ะ ในปี สองพันสิบแปด สื่อหลายเจ้าก็ยังยืนยันว่า การแต่งงานของแจ็คและไมเคิลยังปรากฏอยู่ในทะเบียนสมรสของรัฐมินนิโซตาจวบจนถึงปัจจุบันค่ะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันเงียบๆ แต่มั่นคงมาตลอดหลายสิบปี ไมเคิลทำงานเป็นบรรณารักษ์ของมหาวิทยาลัยมินนิโซตาจนเกษียณ พวกเขาร่วมกันดูแลลูกชายบุญธรรมที่ชื่อว่าแมทธิว มีส่วนร่วมในกิจกรรมชุมชน lgbtq พลัส แต่ไม่แสดงตัวว่าเป็นนักเคลื่อนไหวเต็มตัว ภายหลังในปี สองพันสิบห้า ศาลฎีกาสหรัฐตัดสินให้การแต่งงานเพศเดียวกันถูกกฎหมายทั่วประเทศ หลังจากนั้น ไมเคิลและแจ็คก็ได้รับการเชิดชูว่าเป็นต้นแบบของการต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อสิทธิเกย์คนแรกของอเมริกา ในปี สองพันยี่สิบ ไมเคิลยังได้กล่าวให้สัมภาษณ์อีกว่า เราไม่ได้แต่งงานกันเพื่อสร้างกระแส เราแต่งงานกันเพราะเรารักกัน นี่คือเรื่องราวของความรักที่กล้าหาญและไม่ยอมแพ้ จากพิธีแต่งงานที่ท้าทายข้อจำกัดของยุคสมัยในบางมุมนะ จากหญิงสาวที่ต้องปลอมตัวเพื่อให้ได้แต่งงาน ถึงคู่รักที่ต่อสู้กับระบบกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ในเดือน Pride นี้ เรามารำลึกถึงความกล้าหาญเหล่านั้นที่ช่วยเปิดทางให้ความรักในรูปแบบหลากหลายที่เป็นที่ยอมรับกัน เพราะทุกความรักสมควรได้รับการเฉลิมฉลองและเคารพค่ะ ถ้าเพื่อนๆก็เชื่อในเรื่องความรักที่ไม่มีขีดจำกัด ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู และกดติดตามเพื่อมาตามเรื่องราวอื่นๆใน Pride Month ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ